สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกดวงรายเดือนกันยายนกับ Somma Taro และส้มมะพยากรณ์ติดตามรับชมรับฟังได้กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ถ้าถูกใจสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่นะและผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะไม่ต้องเชื่อไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นฟังแล้วดูว่ามันตรงไหมใช่หรือเปล่าถ้าใช่ค่อยเชื่อถ้าไม่ใช่กดเลื่อนผ่านไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะส่วนใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์หนึ่งคำถามเริ่มต้นสามสิบเก้าบาทสองคำถามเจ็ดสิบแปดบาทสามคำถามเก้าสิบเก้าบาทห้าคำถามหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทไม่ต้องจองคิวเลือกแพ็กเกจแล้วโอนเงินส่งสลิปส่งคำถามมาได้เลยรวดเร็วทันใจตรงประเด็นแม่นยำแต่ถ้าใครอยากจะโทรคุยต้องจองก่อนนะจองได้วันต่อวัน สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาใครอยู่ต่างประเทศก็จองได้เริ่มต้น ยี่สิบนาที สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพยากรณ์โดยใช้ไพ่ยิปซีอย่างเดียวเท่านั้น ใครอยากมูเตรูวอลเปเปอร์มงคลเสริมดวงมีให้บริการจัดหนักจัดเต็มและใครอยากจะจุดเทียนมงคลมีให้บริการเช่นกันนะจ๊ะชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททำพิธีทุกเดือนค่ะชาวราศีพิจิกมีเรื่องการจบจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่จะจบสวยจบไม่สวยอยู่ที่ตัวคุณเพราะว่า มันมีเรื่องร้อนใจไหมถามตัวเองก่อน ใครที่วางแผนชีวิตอะไรไว้ใครที่อยากจะทำอะไรความฝันแผนการชีวิตเส้นทางชีวิตอยากให้มันเป็นไปในแบบไหนถ้าคุณมีแผนอยู่ในใจทำตามแผนที่วางไว้แต่มันจะมีบางคนที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนเพราะอยู่ดีๆโอกาสก็มาแบบงงๆมาแบบกระทันหันมาแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆก็ได้เปลี่ยนงานย้ายงานหรือสิ่งที่รอคอยรอมานานแสนนานไม่ได้สักทีไม่สำเร็จสักทีอยู่ดีๆปุบปับรับโชคอ้าวได้มันจะมีไพ่ข่าวดีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ระวังที่สุดอะ The Tower ข้อดีของมันก็คือปุบปับฉับพลันกระทันหันแต่ข้อเสียของมันก็คือมีเรื่องทะเลาะวิวาทแตกคอสิ้นสุดความสัมพันธ์จบแยกย้ายเพราะเป็นไพ่บ้านแตกอันนี้ต้องระมัดระวังทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ความสำเร็จข่าวดีเรื่องงาน เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจาอัศวินขี่ม้าถือถ้วยมีเรื่องของการพูดคุยการเจรจาเอาข้อเสนอมาให้เอาข่าวดีมาให้ความหมายไพ่เป็นไปในทิศทางที่ดีปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝนนะ ราศีพิจิกปีนี้เหนื่อยมาแบบโอ้โหน่าสงสารแต่ตอนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยคุณเก่งมากคุณมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยบอกเลยสิบถ้วย รุ้งกินน้ำ ทุกอย่างกำลังจะดี ข่าวดีรออยู่ เพราะฉะนั้นใครอยากเปลี่ยนงานย้ายงาน ใครวางแผนชีวิตจะไปไหนจะทำอะไรได้หมด ขออย่างเดียวอย่ามีความขัดแย้ง อย่าใจร้อนจะร้อนใจ ถ้าไม่ทะเลาะกับใครทำตามแผนที่วางไว้จากกันด้วยดี จบแบบสวยๆโบกมือเหมือนนางงามอำลาตำแหน่งแค่นั้นจบ ใครอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการทำได้ ธุรกิจก่อสร้าง ธุรกิจอสังหา ธุรกิจที่เกี่ยวกับช่างโยธาต่อเติมต่างๆ ตกแต่งภายใน อะไรที่ทำมาหากินเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับอสังหา จะตั้งแต่ขายหินขายดินขายทราย ระบบน้ำประปา ระบบไฟเกี่ยวกับงานช่าง เกี่ยวกับโยธา เกี่ยวกับก่อสร้างโดดเด่น เพราะฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งใครวางแผนจะซื้อบ้านมีโอกาสได้บ้าน อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้คอนโดมีโอกาสได้ ข่าวดีเรื่องเงินเนี่ยจะบอกว่า มีเรื่องให้เสียตังค์ แต่มีเรื่องให้ได้ตังค์ มันเป็นทุกขลาภนะ ใครเสียเงินซ่อมรถ ใครเสียเงินซ่อมบ้าน เล็งไว้เลยนะ เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้าน หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า หลอดไฟเสีย หม้อหุงข้าวเสีย อะไรที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเสีย หลังคารั่วต้องซ่อมต้องแซม หรือมือถือพัง โน้ตบุ๊กพัง ต้องได้เสีย ต้องได้ซ่อม เพราะฉะนั้นเสียเงินไปกับสิ่งใดจะได้เงินมากับสิ่งนั้น ข่าวดีเรื่องเงิน โชคลาภโดดเด่น อีกเรื่องหนึ่งขับรถขับรา อย่าใจร้อน ขึ้นรถขึ้นเรือก็ระมัดระวัง อย่าใจร้อน มันมีเรื่องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว มันมีเรื่องให้มีอุบัติเหตุ ระมัดระวังความใจร้อนทุกกรณี เรื่องเงินอย่างเงี้ย อยู่ดีๆก็ทำมือถือตกหล่นแตกอย่างเงี้ย ได้ซื้อใหม่ อยู่ดีๆตกรถตกเรือ มีอุบัติเหตุฝนตกฟ้าร้อง ขับรถไม่ระวังอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัว เพราะว่าจะพูดว่ามันเป็นไพ่เคราะห์กรรมก็ได้ เดือนนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องมาแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรมาเอาคืน ทำให้เราต้องเสียตังค์ ทำให้เราต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว แต่ถ้าเรามีสติเรารอบคอบ เราจะไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัว เราไม่เสียตังค์ ใครรอคอยการเงินอะไรบางอย่าง การเงินดีเจรจาสำเร็จได้เซ็นสัญญา นัดชำระจ่ายเงินจ่ายหนี้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ความหมายดี และอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของส่วนแบ่งมรดกทรัพย์สินเกี่ยวกับครอบครัว หรือเป็นเงินรายได้ที่เกิดจากครอบครัวให้คุณนั่นแหละ แบ่งกันนะ บ้านที่ดินหรืออะไรเงี้ยครอบครัวสนับสนุน ส่วนในเรื่องของความรัก คนราศีพิจิกที่โสดออร่ากระจาย ความมีเสน่ห์ ความน่ารัก ความกุ้มกิ่ม ดึงดูดทั้งเพศเดียวกัน ดึงดูดทั้งเพศตรงข้าม ดังนั้นคนโสดอาจจะได้วิวาสายฟ้าแลบ ดูสิ คุณพ่อคุณแม่อยู่ร่วมครอบครัว happy มีความสุขมีลูกสองคน เพราะฉะนั้น happy คนโสดมีโอกาสได้เจอรักแท้มาแบบปุบปับฉับพลันเสน่ห์แรงบริหารเสน่ห์ให้ดีระวังรถไฟชนกัน กรณีจับปลาสองมือระวังโป๊ะแตกระวังรถไฟชนกัน แต่กรณีที่มีคู่อยู่แล้ว อันนี้ต้องระมัดระวัง ถ้าผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ผ่านเดือนนี้ไปได้คือรอดคนที่แต่งงานแล้วนะ คนที่เป็นแฟนกันด้วย ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้คือรอด คือตัวจริง คือคู่แท้ แต่ถ้าเดือนนี้ไม่รอดโบกมือบายบาย เพราะมันจะมีเสน่ห์มากๆ คนรู้ว่าคุณมีแฟนไหม รู้ แต่อยากจะจีบอะ แล้วแฟนคุณหึง แฟนคุณไม่พอใจ จะเป็นแบบนั้นระมัดระวังให้ดี ทีเล่นทีจริงได้แต่บางครั้งถ้าแฟนไม่เข้าใจอ่ะ เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องระมัดระวัง สุขภาพเตือนไปแล้วนะ ทำบุญนะ บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย เจ้าที่เจ้าทาง ทำบุญให้เจ้าที่บ้าง กับอีกอันนึงนะ ทำบุญที่เกี่ยวกับการซ่อม การสร้างนะ โรงเรียน โรงพยาบาล หรือวัด ที่ไหนจะสร้างโบสถ์ สร้างตึก สร้างศาลา หรือที่ไหนจะบำรุงค่าน้ำค่าไฟ เขาจะซ่อมระบบไฟ ปรับปรุงระบบน้ำประปาอย่างเงี้ย ทำบุญที่เกี่ยวกับการซ่อมการสร้างแล้วจะดี เพราะว่าไพ่ใบอื่นเนี่ย เดอะสตาร์ก็ดี อัศวินถ้วยก็ดี หรือแม้แต่สิบถ้วยก็ดี ความสุขความสำเร็จเรื่องราวข่าวดี ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตดี แต่มันเสียอีตรง The Tower นี่แหละ สิ่งที่ไม่ใช่จะต้องจบ จะต้องจาก จะต้องเคลียร์ กับไอ้เรื่องที่อาจจะต้องให้เสียเงินโดยที่เราไม่ได้วางแผนจะใช้จ่ายมันน่ะ แต่มันเสียมันต้องซ่อมแล้วมันจำเป็นต้องใช้ กับอีกเรื่องนึงคืออุบัติเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวต้องระมัดระวัง สนใจดูดวงส่วนตัว สนใจจุดเทียนมงคล สนใจบูชาวอลเปเปอร์ ทักแชทเพจ Facebook Somma Taro ดูรีวิวก่อนก็ได้ แม่นไม่แม่นค่อยมาว่ากัน หนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาทค่ะ